กระแสข่าวด่วนที่สะพัดในโลกออนไลน์และวงสนทนาการเมืองช่วงนี้ทำให้ประเด็นพื้นที่รอบเขาพระวิหารกลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมไทยอีกครั้ง หลายกระแสอ้างว่าไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ได้สำเร็จ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง ทั้งความรู้สึกยินดีภูมิใจความกังวลและความไม่ไว้วางใจต่อท่าทีของผู้นำกัมพูชา โดยเฉพาะชื่อของฮุนเซนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างต่อเนื่องในเชิงเตือนภัย บรรยากาศเช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ ความทรงจำร่วมความรู้สึกของประชาชนและการเมืองระดับภูมิภาคที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง เขาพระวิหารเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและสัญลักษณ์ของอธิปไตยสำหรับทั้งสองประเทศ ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษทำให้ทุกความเคลื่อนไหวเล็กน้อยสามารถถูกขยายผลจนกลายเป็นประเด็นใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว ข่าวที่ระบุว่าไทยสามารถยึดคืนพื้นที่รอบเขาพระวิหารสำเร็จนั้น จึงต้องถูกมองอย่างรอบคอบ โดยแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงรายงานข่าวการตีความและอารมณ์ของสังคมออกจากกันเพราะในโลกของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สิ่งที่ถูกเรียกว่าชัยชนะ ในระยะสั้นอาจกลายเป็นภาระในระยะยาวได้หากขาดการบริหารจัดการอย่างมีสติและรอบด้าน ในฝั่งหนึ่งความรู้สึกของคนไทยจำนวนไม่น้อยสะท้อนความอัดอั้นจากประวัติศาสตร์ข้อพิพาท การถูกมองว่าเสียเปรียบในเวทีระหว่างประเทศ และความไม่พอใจต่อท่าทีของผู้นำกัมพูชาที่มักแสดงออกอย่างแข็งกร้าวในอดีต เมื่อมีข่าวว่าฝ่ายไทยสามารถรักษาหรือทวงคืนพื้นที่ได้ เสียงชื่นชมและสนับสนุนจึงดังขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนมองว่านี่คือการยืนยันศักดิ์ศรีของชาติ เป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ยอมอ่อนข้อในเรื่องอธิปไตย และพร้อมปกป้องผลประโยชน์ของตนเองอย่างเต็มที่ แต่อีกด้านหนึ่งก็มีเสียงเตือนให้ระมัดระวังไม่หลงไปกับกระแสข่าวหรืออารมณ์ชั่ววูบ เพราะพื้นที่ชายแดนไม่ใช่สนามแข่งขันที่มีผู้แพ้ผู้ชนะอย่างชัดเจน การเผชิญหน้าทางทหารหรือการใช้ถ้อยคำรุนแรงในทางการเมือง อาจสร้างบาดแผลใหม่ให้กับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ซึ่งในความเป็นจริงคนไทยและคนกัมพูชาจำนวนมากมีความผูกพันกันทั้งทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมแรงงานการค้าและการท่องเที่ยวล้วนเชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้น ความขัดแย้งที่บานปลายจึงไม่ได้กระทบแค่รัฐบาลหรือผู้นำ แต่กระทบชีวิตประจำวันของผู้คนธรรมดาโดยตรง คำกล่าวที่ว่า อย่าไว้ใจฮุนเซน กลายเป็นวลีที่ถูกแชร์อย่างกว้างขวาง สะท้อนความไม่เชื่อมั่นของคนไทยบางส่วนต่อท่าทีของผู้นำกัมพูชาในอดีต ซึ่งมักใช้ประเด็นชายแดนเป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในประเทศตนเอง การเมืองแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้นำหลายประเทศเคยใช้ประเด็นชาตินิยมเพื่อรวบรวมคะแนนนิยมในยามที่เผชิญแรงกดดันภายใน ดังนั้นความระแวงของสังคมไทยจึงมีรากฐานจากประสบการณ์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามการไม่ไว้วางใจในระดับผู้นำไม่ควรถูกขยายไปสู่การเหมารวมประชาชนทั้งประเทศ เพราะนั่นจะยิ่งทำให้รอยร้าวลึกขึ้นโดยไม่จำเป็น ในเชิงยุทธศาสตร์การจัดการพื้นที่รอบเขาพระวิหารต้องอาศัยทั้งมิติความมั่นคง กฎหมายระหว่างประเทศและการทูตการยืนยันสิทธิของไทยควรเดินควบคู่กับการสื่อสารที่ชัดเจน โปร่งใสและสอดคล้องกับกรอบกฎหมายสากลการใช้ถ้อยคำหรือการกระทำที่อาจถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุ จะเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามนำไปใช้ในเวทีระหว่างประเทศได้อย่างง่ายดาย ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วว่า การต่อสู้ในศาลหรือเวทีโลกบางครั้งอันตรายไม่แพ้การเผชิญหน้าหน้างาน หากข้อมูลหรือท่าทีของเราขาดความรอบคอบ กระแสที่อ้างว่ากัมพูชา ยับเยินรับไม่ได้แพ้ไทยราบคาบ เป็นถ้อยคำที่สะท้อนอารมณ์มากกว่าข้อเท็จจริง ในความเป็นจริงรัฐบาลใดก็ตามย่อมพยายามรักษาภาพลักษณ์และผลประโยชน์ของตนเอง ไม่มีฝ่ายใดอยากยอมรับความพ่ายแพ้ต่อสาธารณะง่ายๆ โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตย การมองอีกฝ่ายว่าแพ้อย่างสิ้นเชิง อาจทำให้เราประมาทและมองข้ามความซับซ้อนของเกมการเมืองที่ยังดำเนินอยู่เบื้องหลัง ความขัดแย้งชายแดนไม่เคยจบลงเพียงเพราะข่าวหนึ่งข่าวใด หากแต่เป็นกระบวนการยาวนานที่ต้องอาศัยความอดทนและการเจรจาอย่างต่อเนื่อง ในมุมของสังคมไทยบทเรียนสำคัญคือการเสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณ แยกแยะระหว่างข้อมูลที่ยืนยันได้กับการปลุกเร้าอารมณ์ การตั้งคำถามว่าใครได้ประโยชน์จากการนำเสนอข่าวในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง เป็นสิ่งจำเป็นในยุคที่ข้อมูลไหลเร็วและบิดเบือนได้ง่าย ความรักชาติไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยความเกลียดชังหรือการดูถูกผู้อื่น แต่สามารถแสดงออกผ่านการสนับสนุนนโยบายที่รอบคอบ การเรียกร้องความโปร่งใสจากรัฐบาล และการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ สำหรับภาครัฐบทบาทที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมา ชี้แจงสถานการณ์ตามข้อเท็จจริง ลดพื้นที่ของข่าวลือและสร้างความเข้าใจร่วมกันว่าการปกป้องอธิปไตยไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความรุนแรงเสมอไป การทูตเชิงรุกการใช้กลไกทวิภาคีและการอาศัยกรอบอาเซียนสามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการคลี่คลายความตึงเครียด การแสดงความหนักแน่นควบคู่กับความยืดหยุ่น จะช่วยรักษาผลประโยชน์ของชาติในระยะยาวได้ดีกว่าการเอาชนะกันด้วยถ้อยคำ ในระดับประชาชนการไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความกลัวครอบงำความคิด คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดการเข้าใจว่าความขัดแย้งระหว่างรัฐไม่ได้เท่ากับความเป็นศัตรูระหว่างประชาชน จะช่วยลดโอกาสของความเกลียดชังที่อาจนำไปสู่ความรุนแรงโดยไม่จำเป็น คนไทยและคนกัมพูชามีประวัติศาสตร์ร่วมกันยาวนาน ทั้งในด้านวัฒนธรรมศาสนาและวิถีชีวิตการรักษาสายสัมพันธ์เหล่านี้ไว้ คือทุนทางสังคมที่มีค่ามากกว่าชัยชนะใดๆในระยะสั้น ท้ายที่สุดประเด็นไทยยึดคืนพื้นที่รอบเขาพระวิหาร ไม่ว่าจะถูกต้องครบถ้วนเพียงใด ควรถูกใช้เป็นโอกาสในการทบทวนท่าทีของเราต่อเพื่อนบ้าน มากกว่าการซ้ำเติมความขัดแย้งการไม่ไว้วางใจผู้นำฝ่ายตรงข้ามอาจเป็นเรื่องที่เข้าใจได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่การวางอนาคตของภูมิภาคบนฐานของความระแวงเพียงอย่างเดียว ย่อมไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืนสติปัญญาและความรอบคอบคือสิ่งที่สังคมไทยต้องยึดถือเพื่อให้การปกป้องอธิปไตยเดินไปพร้อมกับสันติภาพและความมั่นคงในระยะยาวอย่างแท้จริง กระแสข่าวด่วนที่สะพัดในโลกออนไลน์และวงสนทนาการเมืองช่วงนี้ทำให้ประเด็นพื้นที่รอบเขาพระวิหารกลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมไทยอีกครั้ง หลายกระแสอ้างว่าไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ได้สำเร็จ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง ทั้งความรู้สึกยินดีภูมิใจความกังวลและความไม่ไว้วางใจต่อท่าทีของผู้นำกัมพูชา โดยเฉพาะชื่อของฮุนเซนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างต่อเนื่องในเชิงเตือนภัย บรรยากาศเช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ ความทรงจำร่วมความรู้สึกของประชาชนและการเมืองระดับภูมิภาคที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง เขาพระวิหารเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและสัญลักษณ์ของอธิปไตยสำหรับทั้งสองประเทศ ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษทำให้ทุกความเคลื่อนไหวเล็กน้อยสามารถถูกขยายผลจนกลายเป็นประเด็นใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว ข่าวที่ระบุว่าไทยสามารถยึดคืนพื้นที่รอบเขาพระวิหารสำเร็จนั้น จึงต้องถูกมองอย่างรอบคอบ โดยแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงรายงานข่าวการตีความและอารมณ์ของสังคมออกจากกันเพราะในโลกของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สิ่งที่ถูกเรียกว่าชัยชนะ ในระยะสั้นอาจกลายเป็นภาระในระยะยาวได้หากขาดการบริหารจัดการอย่างมีสติและรอบด้าน ในฝั่งหนึ่งความรู้สึกของคนไทยจำนวนไม่น้อยสะท้อนความอัดอั้นจากประวัติศาสตร์ข้อพิพาท การถูกมองว่าเสียเปรียบในเวทีระหว่างประเทศ และความไม่พอใจต่อท่าทีของผู้นำกัมพูชาที่มัก